สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นชมพู่นะครับ ก็ปลูกไว้อยู่ข้างบ้าน อันนี้เป็นชมพู่ที่ออกลูกชุดที่สองนะครับ ชุดแรกลูกก็จะใหญ่ประมาณเท่ากำปั้นนะครับ เกือบเท่านะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองซึ่งออกมาชุดหลังนะครับ ลูกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่ใหญ่มากเล็กๆ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ รดน้ำให้บ้างเป็นครั้งคราว ตอนนี้น้องภูมิก็กำลังเก็บแล้วนะครับ ทยอยเก็บที่จะส่งไปขายนะครับ ดูนะครับ ลูกเล็กนิดเดียว เป็นชุดที่สองนะครับ ชุดแรกเราเก็บไปขายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ชุดที่สองไม่ได้ฉีดยานะครับ แต่ว่ารสชาตินี่หวานมากนะครับ เห็นแต่อย่างนี้เนี่ยรสชาติหวานทีเดียว เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้านะครับ เอาไปขายถุงละสิบบาทนะครับ ก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ โดยประมาณกิโลละสิบบาท นี่เดี๋ยวมาดูที่ต้นนะครับ เนี่ยลักษณะเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ปลูกไว้ประมาณสิบปีได้นะครับ เนี่ยครับ ดกมากจริงๆนะครับ ใส่ถุงกิโลหนึ่งนะครับ สิบบาท เพราะว่า ขายตามหมู่บ้านในชุมชนนะครับ ไม่ได้ฉีดยาอะไรลูกมันก็ไม่สวยงามมากเท่าไหร่นะครับ ดูลักษณะของลูกก็ไม่ได้สวยอะไร ก็เป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูจำนวนขนาด สิบบาทที่เราขายนะครับ นี่นะครับ สิบบาทนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีหลายอย่างมีนี่ชะอม ข่าเหลืองนะครับ ก็มีหลายอย่าง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ